Amarin Tiwi.
บอสนี่ สีสเปรย์และเคมีก่อสร้าง จำหน่ายกว่า 60 ประเทศ ทั่วโลก
เดิมทีอะค่ะตรงมุมใต้บันไดของเรานะคะก็คือไว้สำหรับเลี้ยงแมว2ตัวค่ะแต่ว่าแมวก็ไม่ค่อยอยู่นิ่งอะค่ะเราก็เลยซื้อ ชิ้นนี้ค่ะสำหรับเอามาไว้ให้แมวได้เล่นแต่ทีนี้มันค่อนข้างที่จะเทอะทะเกินไปอะค่ะก็เลยอยากให้ทางทีมของช่างประจำบ้านนะคะมา รีวิวให้ใหม่ให้มันดูดีขึ้นนะคะ
รายการช่างประจำบ้านสัปดาห์นี้เราอยู่กันที่บ้านของแฟนรายการท่านหนึ่งที่มีปัญหาในเรื่องการจัดหาที่อยู่ให้กับน้องแมวเพื่อความเป็นสัดส่วนครับจึงอยากให้รายการช่างประจำบ้านช่วยเนรมิตบ้านแมวโดยใช้พื้นที่ใต้บันไดซึ่งแต่เดิมเป็นพื้นที่ให้น้ำและอาหารกับน้องแมวอยู่แล้วครับ
นี่เอาไปไหนอ่ะ
อ้าว
<laughs>
อ๋อตรงนี้เหรอ
โอ้
จะไปหาแมว
อุตส่าห์เยื้องยุรญาตตรงนี้
เขาบอกบ้านนี้มีแมววันนี้เจ้าความต้องการของเจ้าของบ้านก็คือเราจะมาทำห้องแมวกัน
<laughs> จ้า นี่เลย
บอกว่า
ห้องใต้บันได
คืออยากจะแบบใช้สเปซนี้เพื่อทำเป็นห้องแมวไม่ใช่แค่มุมแมวด้วยแต่เป็นห้องแมวเลยเพราะว่าคือเขาอยาก่ให้แมวเนี่ยมีสเปซที่มันชัดเจนแล้วขณะเดียวกันเขาก็สามารถมอนิเตอร์แมวได้
ครับ อ่า อา ครับ เออ
แบบที่ไม่ต้องติดจอก็คือมานั่งนี้ก็เห็นแมวใช้ชีวิต
อ่า อ่า
ประจำวันปีนป่ายลับเล็บนู่นนี่น่ารักเลย
นี่เอาแต่เรียกว่าห้อง แล้วมันจะเห็นแมวยังไงอ่ะ
อ้าวก็ต้องใช้วัสดุที่ถูกต้องมันจะได้เป็นห้องได้ไง
เออ
ซึ่งคนนี้ก็ดีไซน์ไว้เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวไปเจอพี่โกกันเลยว่าพี่โกวางแผนห้องแมวนี้ไว้อย่างไรบ้างเลยครับ
ครับ <laughs>
ช่างที่จะมาเนรมิตห้องน้องแมวให้กับรายการช่างประจำบ้านในวันนี้นั่นก็คือช่างโกไปดูกันครับว่าวันนี้ช่างโกจะเลือกวัสดุใดมากั้นห้องและทำบ้านให้น้องแมวครับคุณผู้ชม
ไหนยังไงพ่อ
โอเค ห้องแมวหน้าตาเป็นยังไงเอ่ย
อืม
นี่
เราให้มองว่าเป็นห้องกระจกก่อน
เออ
เป็นอันเรามอง
Glass House
ที่บอกว่ามันจะได้มองเห็นใช่ไหมเป็นห้องกระจก
<laughs> ครับ
กันโซนมา
แต่เวลาแมวกับกระจกก็ไม่น่าจะใช้กระจก
อ่า
ใช่ไหม
อืม
ใช้อะไรดี
อะคริลิก
ใสๆก็ต้องอะคริลิกเออหลาย
อ่า
ไม่แตก
งานหลายงาน
อ่า ทีนี้พอเราใช้อะคริลิกอ่ะ
ครับซึ่ง
อัน
โอ้ยตรงนี้หมดเลยตรงนี้
เราก็ต้องเลือกความหนาอะคริลิกให้มันใกล้เคียงกับกระจก
ใช่
เออ
ที่ใกล้เคียง fitting
อ่าโหเราเลือก 8 มิลเลยนะ
อืม
หูหนามากนะตรงนี้เลยอ่ะเกือบเซนอ่ะ
หนามากเลยใช่ ใช่เพราะว่าเวลาเป็นอะคริลิกหรือว่าเป็นกระจกอ่ะพอเวลาพอบางแล้วมี
ฮะ
อืม
ความสูงที่เยอะอะ
มันจะเยอะมันจะโก่ง
อ่าเข้าใจได้อืมอืม
มันจะพึบพับพึบพับได้นึกออกป่ะพอเราใช้8มิลอ่ะข้อที่หนึ่งเราลด
ครับ
ลดการขยับมันได้ไง
อืม
ลดการแอนลดการอะไรด้วยก็คือบานไอ้ตรงส่วนใหญ่อะคริลิกจะติดตาย
ใช่ ใช่
อืม
แล้วก็ยังมีบานเล็กๆที่เปิดเข้าไปได้เปิดออกมาได้อะไรอย่าง
ใช่
อืม
ใช่
เงี้ยตาม
นะ
ข้างในมี detail ไหมคะข้างในมีทำอะไร
ข้างในมีไงมีกล่องแมวมีบ้าน
มากมาย มากมาย
อ่
แมวมี
เลย
า
เสามีเหมือนเดิม
แมวต้องการ feature ในการอยู่ค่อนข้างเยอะ
อืม
มีที่นอนมีที่มุดมีที่ไต่ทั้งนั้นเราไปเริ่มด้วยอะไรก่อนต้องทำพวกนี้ก่อนเนาะ
ใช่ นะ เดี๋ยว เราจะไปเริ่มทำส่วนประกอบของไอ้ตัวทั้งหลายแหล่กล่องแมวทั้งหลายแหล่
อืม
ครับ
ครับ
วันนี้ใช้เป็น
ไม้ไหม
ยางพาราประสาน
นี่ไม้ยางประสานนะ
อ่า
แล้วก็ใช้อะคริลิก
ครับ
ในส่วนของรูปแบบของห้องน้องแมวที่เราจะเนรมิตให้ในวันนี้ เราจะใช้วัสดุอย่างไม้และอะคริลิกมาผสมผสานกันครับ โดยใช้อะคริลิกเป็นบานปิดกั้นห้องบริเวณใต้บันได ส่วนภายในที่เป็นบ้านแมว เราจะแบ่งเป็นบ้านที่ทำขึ้นจากไม้ บ้านที่มีลักษณะเป็นกล่องทำจากอะคริลิก และบ้านที่ผสมผสานระหว่างอะคริลิกกับไม้ครับ
อยากให้อารมณ์มันออกมาเป็น
ยากใช่ไหม อืม
ไม้ใสๆแล้วก็เป็นไม้
โหดูดีมูดดี
ทางเดินแทนที่เป็นทางเดินไม้ง่ายๆ
อืม
ก็เป็น
ทางเดินอะคริลิก
โอ้โห
โหดูดี
อลังการวะ
นี่ detail อะ
มีบุญ
อืม
โอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราก็ไปเริ่มกันข้างนอกเนาะ
จ้ะ
ครับ
ไป
เย็นได้แป๊บเดียวเองออกอย่างเงี้ย
นะไหนใครเพิ่งดีใจว่าได้อยู่ข้างใน
โอเคไป
โดยเราจะเริ่มจากการติดตั้งตัวบานอะคริลิกกันก่อนครับ แต่ก่อนที่จะทำการติดตั้ง ช่างโกกับฮ่องเต้และขวัญธรรมต้องทำการตรวจสอบพื้นที่ใต้บันไดสำหรับการเจาะยึดเพื่อติดตั้งตัวบานอะคริลิกครับ
แตะตรงเนี้ย ลากไปสักนิดหนึ่งแล้วไปหาไม้กระดาน
โดยในวันนี้เพื่อความแม่นยำช่างโกเลือกใช้เลเซอร์ในการวัดครับ
โอเค
เอามาเริ่มอันนี้ก่อนเริ่มอันนี้ก่อน
เรามาดูกันโอ้นี่คือแผ่นอะคริลิกที่บอกนะครับอันนี้หนากี่เซนหนากี่มิลนะพี่
อ่า
หนา8 มิล
นี่8 มิลนะเกือบเซนเลย
อืม
อันนี้เป็น fitting บานเปิด
มันจะติดเข้ากับเนี่ยติดเข้ากับผนังนี้ใช่ไหม
อารมณ์ประมาณ
ครับ
ติดเข้าผนังนี้สกรูเข้าไป
นั้น ด้านนี้มันจะติดที่ผนังปูนและด้าน
อ
แล้วตรงนี้จะมี่
ล่าง
า
ตัวน็อตที่ไขเร่งรัดไว้จับไว้นะฮะ
อ่า
ทั้งหมดทั้งมวลต้องรอเลเซอร์ดู
จริง
อืมอันนี้เหรอ
ตั้งศูนย์ก่อน
ใช่
นี่คืออะไรอะคะ
มันคือเครื่องหาเส้น
ว้าวเฮ้ยเท่ว่ะ
นี่ ทั้งแนวตั้งและแนวนอนคุณผู้ชมเห็นไหมครับ
ครับ
เวลาเล็งเส้นนี้ปกติต้องมานั่งวัดใช่ไหมวัดจากผนังนั้นจากผนังนี้คือเวลาที่เราวัดจากผนังนั้นผนังนี้มันไม่แน่นอนนะเพราะว่าไอ้ผนังเนี่ยบางทีมันก็ไม่ตรงใช่ไหมระยะมันก็จะไม่ได้แต่ถ้ายิงเนี้ยรู้เลยว่าแนวมันใช่ไหม
อ่า อ่า อ๋อ
ด้านบนตรงเนี้ยเอกให้มันตรงนี้เข้าเท่าไหร่ตรงนี้เข้าเท่านั้น
ครับ
เส้นกระเบื้อง อะคริลิก
ดูเหมือนจะน้อยชิ้นดูไม่มีอะไรเนาะแต่จริงๆแบบ
คือพอเป็น
detail เยอะเนาะ
วิธี
วัสดุต่างกันมันก็จะต้องใช้
เออ
fitting ต่างกัน
ใช่
มาเลยจ้าอุ้ยสวยจัง
ปั๊บปั๊บปั๊บ
สวยจัง
มันต้องหักมุมอย่างนี้นี่ตรงนี้
ใช่
อันนี้คือบานถูกไหมพี่
ใช่
สวยงามเลยต้องให้มันลอยหน่อยพี่
พี่เต้ พี่เต้ยกนิดนึง
เอ้ย
ต้องลอยนิดนึง
ยกนิดนึงก่อนเดี๋ยวพี่โกเอานี่
ใช้เลยจ้ะ
อึ๊บ ยกมา
ใช้อะไรบอกนะ
เบาๆนั้นได้ตัวนั้นได้
มันไม่แตกใช่ไหมอ่ะ
นี่เบาๆมือพอ
ใช่เดี๋ยวผมต้องใส่เข้าไปเพิ่มอีก
อืม
ใช่
อืม เกิดอะไรขึ้นคะ
โอเค
นี่เป็นไง
เสียวเหรอคะอ๋อลุ้นไปด้วย
อ่ะ
มันไม่หนักแฮะ
ใช่ ไม่นะที่เราเลือกใช้เนี่ยใช้ไอ้ตัวเนี้ย
อ๋อ
เบากว่ากระจกเป็นเท่าอ่ะ
พอดี อยู่ข้างใน
แล้วสวยด้วยอ่ะ
เอกอยู่ข้างใน
แต่มันก็จะมีเรื่องรอยขีดข่วนที่ทนได้ไม่เท่ากระจกนะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
อะคริลิกมันไม่ได้ทนรอยขีดข่วนเท่ากระจกอยู่แล้ว อ๋อเย่เย่
เอกใส่แค่สองตัวก่อนนะเอกออกมามันติด
ได้ละ
โอเค
อ่ะ
อ้าวพี่เ
นี่ครับ
นี่
อกยิงตัวบนตัวเดียวพอ
ตัวบน
ละ เฮ้ยมันดูดีมากเลยนะเนี่ย
ดูดีจริง
ดูหรูป่ะ
แจ๋วว่าเฮ้ยมันดีว่ะ
หลังเนี่ย
อันนี้ตัวเปิดเหรอ
ใช่แล้ว
จริงๆถ้าเกิดเห็นอย่างนี้คือเป็นตัวเลือกในการกั้นโซนที่ดีมาก
เออ
คือมันบางทีไม่ต้องเป็นสัตว์เลี้ยงก็ได้เป็นเก็บของเนี่ย
จริงจริง
ใช่
แล้วเห็นของอยู่แล้วใส่ไฟมันก็โปร่งเลย
ใช่ ใช่
อืม
ไม่อันตรายด้วย
ไม่อันตรายนะฮะเหนียวไม่อันตรายไม่แตกอย่างนั้นนะฮะ
ไม่เอาเดี๋ยวแตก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 
กดซื้อได้ไหม
เออ พอพอ
อะไร
เรียบเรียบคีนคีนแต่ดูมีอะไร
สวยเลยเอกเอ้
ดี
มาก
ยเป๊ะ
มากดี
เลยอ่ะ
เลย
มากดีมาก
อืม
โอเคนี่คือตัวล็อกนะครั่บล็อกประตู
นี
ก็ต้องติดข้างหนึ่งกันเนาะ
ใช่
นี่ตัวคู่กัน อืม
หลายๆบ้านถ้าทำแค่นี้ก็อาจจะพอใจแล้วนี่
<laughs> จริง
มันพอดีมากดูไฟเนี่ยโอ้โหเหมือนกับกั้นมาแบบ
จบงานได้เลย
custom made มากๆนะฮะ
จบงานได้เลย
เหมือนแบบ
ยังฮะยังไม่จบไม่ซื้อทำเอง
โอเค นี่ไง
ใช่
เชิญนำไปทำเอง
ไปทำกันดีกว่าไหม
ไปด้วย
ไปเถอะ
ทำไมตาแข็ง
บอสนี่ สีสเปรย์และเคมีก่อสร้าง จำหน่ายกว่า 60 ประเทศทั่วโลก
สนับสนุนโดยลีโก้หนึ่งในผู้นำผลิตภัณฑ์ตู้เซฟนิรภัยกันไฟระดับโลก
หลังจากติดตั้งบ้านอะคริลิกเสร็จเรียบร้อยแล้ว คราวนี้เราจะมาทำการประกอบบ้านแมวที่เราวางไว้ด้านในกันครับคุณผู้ชม ซึ่งแต่ละหลังก็จะมีดีไซน์ที่แตกต่างกัน และการเลือกใช้วัสดุที่แตกต่างกันด้วยครับ โดยจะเริ่มจากบ้านแมวที่ใช้ไม้ โดยเราจะทำทั้งหมด 2 ชิ้นครับ
อืม
อ่ะมาประกอบกันก่อนนะครับ
อันนี้เป็นตัว
เอาจ้ะ
อันนี้ไม่ใช่บ้านอันนี้คืออะไรทางเดิน
ยาว มันก็เหมือนถ้ำเหมือนมุดไว้
อ่
สะพาน
มุดไว้อะไรอย่างนี้พี่เต้ประกอบนี้ก็อันนี้ประกอบ
า
ครับ
ง่ายๆตัวที่สองสุดท้ายเรา
นี่นะ
พี่เต้ยิงเลย โอเค
มาฝั่งนี้
นี้ ลูกสาวโยนมานี่
เอาไปเลยครับ
เสร็จแล้ว
คร
โอเคั
บ
อันไปยิงอันนี้ดีกว่าอันนี้สวยเชียว
อยู่ ครับ
ชิ้นต่อมาจะมีความพิเศษ โดยเราจะเลือกนำวัสดุอย่างไม้กับอะคริลิกมาใช้ร่วมกันครับ ในส่วนขั้นตอนการทำช่างโกไม่เลือกการใช้การตัดอะคริลิกให้ได้ขนาดพอดีเหมือนที่ผ่านมาครับ แต่วันนี้จะนำเทคนิคใหม่มาแนะนำให้กับคุณผู้ชมอีกด้วยครับ
อันนี้เป็นบ้านสองชั้น
นี่ไง
บ้านสองชั้น
เป็นทาวน์เฮาส์
โอ้ทาวน์เฮาส์เลยเหรอ
ใช่ อันนี้ต้องเป็นอันที่มีรูก่อนเนาะพี่เต้เนาะ
อ๋อ
โอเค
จริงเลยป่ะ
พี่เต้ยิงให้พี่โกหน่อยได้ไหมเดียวก่อนนะแล้วเดี๋ยวเราจะพลิกไปดู
ได้
โอ้ย
เดี๋ยวก่อนนะ
ประคองไปก่อนแล้วก็ค่อยมาดูว่านี้มันให้มันเสมอล่างเหมือนกัน
โอเคขอฉากมา นี่
เออ
ปังที่ฉาก โอเคพอทีนี้เราจะเอาอะคริลิกเนี่ย
นั่นละ
มาทำเป็นด้านนอก
ทั้ง
อ๋อเหมือนเมทัลชีต
สองแถบนี้เลยเหรอ
อารมณ์ประมาณนั้น
ใช่ไหมเหมือน แบบพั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 บถูกไหม
ทีนี้จะเห็นว่าพี่โกซ้อนร่องตรงนี้มา
พอดี
นะซ้อนร่องลงมา 45
ไหมล่ะพอดี
หลบให้ก่อน
พอดี
อ๋อเพราะว่า
นี่
ระยะ
พอมันพอซ้อ45ปุ๊บพอพับปุ๊บมันได้ฉากพอดี
พอเราทำตรงนี้
ชาดา
โอ้อะไร
45เอามาทำอะไร
พ่อ พ่ออยากได้
เอามาทำอะไร
เอามาสโมก
โอ้
เอามาเป่าไฟ
เอ
เป่าตรงไหน
อ
เดี๋ยวดูกัน
เดี๋ยวให้ดู
แกะก่อน
เออเรียบร้อยคร
ออักเรียบร้อยอ่ะ
บ
พี่เต้จับไว้นะเฉยๆนะ
จ้า
ว้าว
โอ้เป่าให้มันร้อน
แล้วเดี๋ยวพี่
ว้า ว
ผมแค่ปล่อยมันตามแรงโน้มถ่วงเลยนะคืออันนี้ไม่ได้ออกแรงนะ
จริงเหรอ
มันลงเองเนี่ยมันลงเองเห็นไหม
เดี๋ยวนะพี่เต้อย่าเพิ่งใจเย็นใจเย็น
ได้
ว้าย
ใจเย็น
น่าจะได้แล้วล่ะ
เดี๋ยว
อุ้ย
มาหยุดแค่นี้หยุดแค่นี้
อ่ะ
อ่ะ
มันฉากแล้วเนี่ยอ่ะโอเคลองดูครับ
อ่ะ
เป๊ะ
ใกล้เคียง
ใกล้เคียง
ข้างล่างล่ะ
เป๊ะครับเป๊ะครับโอเคครับ
เอามาคราวนี้มาดูตรงนี้พี่เต้จับนี่ขวัญจับนี่นิ่ง
ครับ
ได้นิ่ม
พี่จะเป่าแล้วพี่ก็จะงอเลยเพราะว่าตาม
ๆใช่พี่
ๆอุ้ยเสียวเสียว
นี้เพราะว่ามันมี
เต้จับฉากนี่ให้ได้เนี่ยพี่เต้อยู่ท่านี้
ได้ โอเคโอเคโอเค
เดี๋ยวพี่โกจะดันไปตาม
เอซู
ได้ได้
นี้
ผมจับเฉยๆใช่ไหม
ใช่
โอเค นี่ไงเรา
เบาๆลูกแตะเบา
ต้องเบาๆเลยต้องเบาๆเลย
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยตอนเนี้ย
ๆไม่คุณแตะเบาๆพี่จะดันเข้าไป
ได้เลย
แค่ประคองไว้ให้มันได้ฉาก้เฉยๆค่อยๆค่อยๆใจเย็น
ได
บีบไปลูก
บีบครับ
บีบ อันนี้ใช้อย่างอื่นก็ไม่ได้นะ
อืม
ใช้อย่างอื่นพลาสติกมันจะดำ
ใช่
อ๋อเหรอ
ใช่ต้องเป็นไอร้อน
ใช้ไอร้อนเท่านั้น
จริงๆปืนความร้อนก็ได้นะ
อ๋อ ครับ
ปืนความร้อนก็ได้ใช่ปืนเป่าความร้อนใช่
ไอปืนเป่าความร้อนได้ไอตัวเป่า
คุณผู้ชมห้ามกระพริบตาเลยนะ
เนี่ยป๊าบเรียบร้อย
นี่
แล้วมันจะอยู่ท่านี้
ใช่แล้วเดี๋ยวเราก็ยิงยึดไว้หน่อย4 ตัว
อืม
อือ เอฟ เอฟน่ะ
สวย
เอาแค่2-3ตัวก็พอ
อืมดูแล้ว
ไปเลยไปเลย
น่าลุ้นไปด้วย
พอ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  พอพอพี่เต้พอพอ
อุ้ย
ไป พอ
น่า
เรียบร้อยหนึ่งบ้าน
ใช
คร่ับ
นี่โอ้โหแข็งแรง
แจ่มแมว
ใช่แต่แมว <laughs> ใช่บ้านแมวใช่
อื ม บ้านแมว
แมวอยู่ก็เห็นแมว
นี่ แมวมุดก็เห็นแมวมุด
ใช่
ถ้าแมวไม่อยู่
ก็หนูล่าเริง
หนูล่าเริง
กูต้องเล่นกับมันใช่ไหม
อุ้ย สุภาษิตคนแก่
อ่ะโอเค
ไป
หลังจากบ้านแมวชิ้นที่เป็นไม้และชิ้นที่เป็นอะคริลิกผสมกับไม้เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็มาถึงชิ้นสุดท้ายกันแล้วนะครับสำหรับชิ้นสุดท้ายที่ช่างโกจะทำนั้นจะใช้อะคริลิกเพียงอย่างเดียวครับโดยจะมีลักษณะเป็นกล่องสี่เหลี่ยมซึ่งเราจะใช้วิธีการดัดอะคริลิกด้วยความร้อนครับโดยไม่ใช้การตัดอะคริลิกเลยครับคุณผู้ชม
กล่องอะไรเนี่ย
หน้าตาแบบไหนนะ
เป็นกล่องสี่เหลี่ยม
ใสๆเขาอยากเห็นแมวนัก
ใสๆ ใช่อยากเห็นแมวนัก
อันนี้ประโยคอะไรประโยคบอกเล่า
อยากเห็นแมวนัก
เดี๋ยวบอกแล้ว
ใช่ ก็ความต้องการเจ้าของบ้านไง เห็นไหมมันลงเองมันก็ลงมาได้แล้วนะพี่ผมว่า ฉากจัดเลยไหมตรงนี้เดี๋ยวมันหลุด
แล้วมันสามารถทำให้ขาดได้ปะ
ก็ละลาย
ก็ ละลายไป
เอาถ้างั้นเราก็ไม่ต้องตัดละสิ
ละลาย
ก็ต้องตัดอยู่ดีมันก็ต้องทริมอยู่ดี
อ๋อมาละเริ่มเป็นเหลี่ยมละหนึ่ง
พี่โกอยากไปด้านนี้ ขวานจับพี่เต้ดัด
จับ หนูดัดไปนู่นนะ
ไม่หนูจับเฉยๆลูก
หนูจับไปเฉยโอเคอ่ะอ๋อนี่ไงจะทำเป็นสามเหลี่ยม
จับมาถึง
จับมาถึง
นี่
โอเคลูก
ได้เลย
จะฉากแล้วนะพี่ใกล้แล้วใกล้แล้วนิดเดียว
เอาพี่เต้จับเลย
ว้าว
อ่า
นี
ไปยัง
่
จะได้ ไปแล้วนะจ๊ะจุ๊บจุ๊บ
นี่ว้า
นี่
โบ๊ะเขาให้
แล้วเขาเรียกน้ำยาเชื่อมอะคริลิก
ชุ่มๆเลย ตัวนี้ดีตัวนี้มันไม่ขึ้นฝ้าใส่ไปเลย
อ๋อเหรอ
ไหนดูซิไหนดูซิ ติดกับโต๊ะสรุป
พี่เต้เก่งมาก ไป
อ่ะโอเคเดี๋ยวเราขนไปด้านในจะได้ไปลองกะเกณฑ์
จ้ะ
วางดูก่อนใช่
ที่ดู อ่ะโอเค
ไปจ้ะ
พี่เต้ถือเสาไป
ได้ดิ
มับเขาให้เอา
ถือเชือกไป
ไปเว้ย
พี่เต้ถือเชือกไป
เมื่อบ้านแมวทั้ง 5 ชิ้นเสร็จเรียบร้อยแล้ว คราวนี้ก็มาถึงขั้นตอนของการติดตั้งครับ เพื่อความสะดวกในการติดตั้ง เราจำเป็นต้องถอดบานอะคริลิกออกก่อนนะครับ โดยเราจะติดไม้กับผนังสำหรับเป็นโครงยึดก่อนครับ เพื่อลดการเจาะผนังด้วยครับ แล้วจึงทำการติดตั้งบ้านแมวทั้ง 5 ชิ้นกับผนังครับ
อ่ะหน้างานครับ มาดูกันต่อไปว่าเราจะยังไงเรามีชิ้นส่วนแบบนี้แหละแต่ว่าเราจะติดมันอย่างไร
จ้ะ เออ จ้ะ
เอาประมาณนี้ก่อนนะ
เออ
นี่คือ
ชิ้นแรก
ตำแหน่งคอนโด
พี่เต้ถอยออกไปนิดพี่โกอยากจะให้ยึดอย่างนี้
อืม
อันนี้ชน
จ้ะ
นะ อันนี้เป็นประมาณนี้
นี่
พี่เต้เห็นรูไหม
เห็นจ้ะ
ใส่เลย เอาเข้าไปก่อน
เข้าไปได้วะ
นี่ประมาณนี้นะ
โอ้ยน่ารัก
ครับต้องเป็นสกรูตัวเล็กใช่ไหม
ไม่เอาอันนี้ตัวได้ไหม
ตัวนี้เสร็จก่อนได้
ได้ป่ะ
เออ โอ้
คราวนี้เราอยากให้รูอ่ะมันอยู่ตรง
พี่จะพาดบนเหรอ
นี้ขวัญทำไปยืนข้างในลูกกลมๆ
ได้สิ
อยากให้พี่เต้ยิงตรงนี้
โอ้ เอ้ย
เอามา ครับ
เรียบร้อย
ค่อยๆหมุนไปเรื่อยๆ
จ้าเราต้องยึดปลายเชือกไว้ข้างหนึ่งก่อนไหมครับพี่
ใช่
นี่
ว้าว
ด้วยสกรูตัวนี้
ด้วยสกรู
ครับ
ส่งมาลูก
เดี๋ยวพอเปล่าอ๋อบีบีเข้าไป
ใช่
อ๋อทำอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่
ให้แมวข่วนเล็บเหรอคะ
ใช่มันก็จะฝนเล็บ
ฝนเล็บ
เราจะยังไงยึดไม่ต้องยึดใช่ไหมนี้ก็คือพันไปทีเดียวเลย
ใช่แล้วเดี๋ยวยึดปลายไง แล้วถ้าเดี๋ยวแมวมันมาทำหลุดจะมาตบ
คุณโหน่งได้ยินพี่
อุ้ย ว้า
ตบตัวเองนี่แหละว่าพันไม่แน่น ไม่ทัน
ไม่ทันเว้ย
กูพลิกไม่ทัน
ไม่ทัน
ช่วยพ่อแล้วแพ้เสียงได้หัวอย่างรุนแรง
เอาส่งออกไป
เกิด
เอ้ยดีนะเพลินๆ
เดี๋ยวก็ทำเล็บใหม่หรอกลูก
ได้ข่าวน้องเจสซี่มาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
น้องเจสซี่มาแล้ว
ใจเอใจเอใจใจใจเอ
ขวัญไหนลองฝนเล็บสิลูกเจสซี่ชอบไหมลูก เออน่ารัก
โอ้ยเข่า
แมวอะไรไม่รู้
โอ้ตายน่ารักมากน่ารักมากนี่คือ
น่ารักมาก
นะ
ดูสิ
มีหลายฟีเจอร์มีหลายฟังก์ชัน
ครับ
อยากจะเห็นตอนที่แมวมาอยู่จริง
เนาะ
มาเหรอมาเหรอ
ไหน
มา
มาแล้ว
เปิดหน่อยเปิดหน่อย
ปล่อยเข้าไป
ตกใจตกใจ
ปิดเลยลูก
ไม่ออกแล้ว
โอเค
อุ้ยอุ้ยนี่
อุ้ยเอาเข้าแล้ว
นี่
เอานี้ลูกคอนโดนี่สองชั้นลูก อ๋อขึ้นทางนี้
โอ้ยน่ารักมากเดี๋ยวก็คงจะสร้างความคุ้นเคยกับสเปซใหม่นี่เอาเป็นว่าน่าจะกว้างขวางพอนะฮะแล้วก็ได้ใช้พื้นที่เป็นประโยชน์ด้วยขอบคุณพี่โกมากครับ
โอ้ ขอบคุณนะคะ อยากออกแล้ว
การเนรมิตบ้านแมวบริเวณห้องใต้บันไดก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นอีกหนึ่งไอเดียกับการจัดการพื้นที่ใต้บันไดซึ่งโดยปกติหลายๆบ้านก็จะทำเป็นพื้นที่เก็บของหรือไม่ได้ประโยชน์อะไรจากพื้นที่ดังกล่าวเพื่อคุณผู้ชมสามารถนำไปต่อยอดเป็นไอเดียได้ครับ
ชอบมากเลยค่ะเพราะว่าดูแล้วเนี่ยก็น่าจะเป็นพื้นที่ที่เหมาะกับน้องๆเขาก็ถูกใจทั้งคนถูกใจทั้งแมวเลยค่ะ
มาวันนี้โชว์งานบ้านชวนมาเมาเรื่องของถุงมือกันบ้างดีกว่าค่ะคุณผู้ชมเห็นบ่อยมากไม่ว่าจะเป็นงานบ้านงานช่างในรายการของเรานะคะวันนี้จัดมาให้นี่โอบล้อมรอบกายแบบนี้เลยมันมีหลากหลายชนิดหลากหลายรูปแบบใช้งานยังไงกับประเภทไหนวันนี้เล่าให้ฟังค่ะเริ่มด้วยแบบแรกนะจ๊ะนี่อันนี้คือถุงมือผ้าทั่วไปเลยนะคะจะเห็นในรายการช่างประจำบ้านของเราเนี่ยใช้บ่อยมากๆนะคะตัวนี้ก็ค่อนข้างอเนกประสงค์เหมือนกันนะคะหยิบจับทำงานช่างทั่วไปนะคะนี่ก็จะเป็นถุงมือผ้าแบบนี้นะหรือเอาไว้แบบปลูกต้นไม้นะคะอยากจับเอาไว้กันเปื้อนกันอะไรแบบนี้ได้หมดเลยนะคะอันนี้ก็จะเห็นบ่อยหาซื้อได้ง่ายเหมือนกันส่วนอีกแบบหนึ่งนะคะนี่มาต่อกันที่ตัวนี้เลยจะเห็นว่ามี3สีแบบนี้นี่ก็จะเป็นถุงมือยางหรือว่าถ้าเรียกหากันง่ายๆก็คือถุงมือแม่บ้านนั่นแหละจ้ะนะคะก็จะเห็นแบบว่าคุณแม่บ้านนะคะหรือว่าพนักงานทำความสะอาดเนี่ยเขาจะใส่ที่เป็นถุงมือยางแบบนี้กันบ่อยมากๆนะคะก็จะกันในเรื่องของแบบการใช้งานทำความสะอาดทั่วไปในบ้านซักล้างต่างๆนะคะแต่ว่าความพิเศษถ้าเกิดว่าเป็นสีชมพูเป็นน้องคนชมพูแบบนี้นะคะเขาก็จะกันพวกสารเคมีอ่อนๆได้ดีนะคะส่วนสีส้มเหลืองแบบนี้ก็จะกันที่มันแบบรุนแรงขึ้นมานิดนึงนะคะก็เลือกใช้กันตามความเหมาะสมได้เลยนะสำหรับถุงมือทำความสะอาดแบบนี้นะคะถุงมือยางนั่นเองนะจ๊ะมาต่อกันที่เอ๊ะสีดำๆอันนี้คืออะไรแบบนี้มีความเลื่อมๆแบบนี้ด้วยนะคะอันนี้คือถุงมือกันบาดคุณผู้ชมกันบาดจากอะไรได้บ้างกระจกเอยกระเบื้องเอยนะคะพี่ๆช่างที่แบบว่าจะเริ่มทำงานที่เป็นเกี่ยวกับกระจกกระเบื้องที่มันมีเป็นของมีคมแบบนี้นะคะก็ต้องใช้ถุงมือเฉพาะของมันเลยแบบนี้ก็จะกันที่แบบเศษกระจกงานคมๆสมมติต้องทำต่อกระเบื้องแบบนี้นะคะตัวเนี้ย ที่เขาเคลือบมาให้แบบนี้ก็จะกันบาดกันอะไรได้ดีเนี่ยหนานะคุณผู้ชมเนี่ยหนาเลยมากันที่ตัวนี้อุ๊ยทำไมมันดูใหญ่ๆพองๆหนาๆขึ้นมาอันนี้คือเหมือนถุงมือผ้าถ้ามองอย่างนี้จะเหมือนถุงมือผ้าทั่วไปแต่ว่าถ้าพลิกมาอีกด้านหนึ่งชแวบนี่เขาจะเคลือบลาเท็กซ์มาคุณผู้ชมตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการลื่นค่ะสมมุติว่าเราจับจอบจับเสียมแบบนี้นะก็จะแบบนี้จับอยู่หมัดชึโจะชึชึชึอย่างนี้ได้หมดเลยไม่ลื่นนะคะหนึบ นี่ควรมีไว้เหมือนกัน ส่วนอีกแบบหนึ่งอันนี้น่าจะมีกันทุกบ้านอยู่แล้ว ถุงมือกันความร้อนนะคะ จะหยิบจับจานชามออกจากเตาอบออกจากไมโครเวฟแบบนี้นะคะ ก็ควรจะมีไว้นี่ตึ้งตึ้งไม่ใช่แบบตุ๊กตามือนะไม่ใช่นะคะ นี่ส่วนอีกแบบหนึ่งอันนี้ก็เห็นกันบ่อยๆอยู่แล้วนะคะ ถุงมือทั่วไปเลยจะเป็นแบบงานครัวที่เขาใช้ถุงมือแบบนี้ เพราะว่าเวลาถ้าเกิดว่าเศษของถุงมือเนี่ยมันตกลงไปในอาหารหรืออะไรแล้วก็จะเห็นได้ชัดเจนมากขึ้นนั่นเองนะคะ นี่ก็เป็นข้อดีของมัน เห็นไหมว่าคำว่าถุงมือเนี่ยมันอาจจะดูแบบใกล้ตัวอาจจะดูอะไรแต่จริงๆแล้ว มันมีหลากหลายประเภทให้ได้เลือกใช้ ดังนั้นวันนี้ดูโชว์งานบ้านแล้วเลือกใช้กันให้ถูกต้องได้เลยนะคะ
คุณผู้ชมที่มีปัญหาเกี่ยวกับบ้านหรือว่าอยากรู้อะไรเกี่ยวกับบ้านหรือว่าอยากจะได้มุมสวยๆแบบนี้นะฮะก็
ค่ะ
ส่งเรื่องเข้ามาในเพจ Facebook ช่างประจำบ้านได้เลย
ได้ ช่างประจำบ้าน
นะครับเราก็รอรับเรื่องอยู่แล้วก็ไม่แน่ว่าคุณอาจจะได้การเนรมิตจากเราแบบนี้แล้วก็ได้มุมสวยๆอย่างนี้ที่บ้านของคุณ
ยังไงลองส่งเข้ามาก่อนนะคะ
โชว์ไปเลย
อยากให้เนรมิตอะไร แล้วก็ติดตามกันได้ช่างประจำบ้านค่ะ
ใช่
ทุกวันอาทิตย์ 11:30 นถึงเที่ยงทางอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34 ค่ะ
ครับผมวันนี้ผมขวัญธรรมและรายการช่างประจำบ้านลาไปก่อนนะครับ
และน้องด้วย บ๊ายบาย
Amarin Tiwi.